เดี๋ยวเกลี้ยงเก่าดอกเราทุกหน่อยเนาะ
พ่อผัดขาว
ครับกับข้าวแม่วันนี้ครับอันนี้บ่ได้เฮ็ดกินครับวันนี้ยังกับแม่
อืม
ฮะ หม่ำ
ยำกินปลา
หม่ำขี้ปลาสองถุงครับ เดี๋ยวมื้อหน้าซิม แม่ซื้อมาครับ ครับมีซุปมะเขือ ซุปมะเขือขื่น ตำบักหุ่งอ่อนครับ
ผมแซ่บๆ ลาบปาก
นี่ครับ ของแซ่บปิ้งปลาดุกตัวนี้ไงลูกตลาดเหลืองๆ อันนี้ยังไงนี่
ส้มงัว
นี่ส้มงัวครับ แล้วก็มีลวก ดอกผักกระเดาผักกาดเขียวปี แดกต้องซิม ส้มตำก่อน ตำหุ่งล่ะ ผักกาด ตำหุ่งแม่แซ่บอยู่แล้วครับ ขอข้าวไปเบิ่ง YouTube อยู่
อืม
มาแล้ว
อืม
ครับมา ครับตำหุ่ง มาแล้วเอาครบมาแล้ว เนื้อผักกระเดาครับ ตำหุ่ง
แซ่บบ่ครับ เดี๋ยวต้มผัก ลวกซุปเอาซุป นี่กล่อง อืม
เข้ากันไม่เห็บ คือมะเขือครับ
ภาษาอีสานพูดเนียน เนียนมะเขือ
ออกเนียนมะเขือ แซ่บอยู่
มาม่าครับ
อย่าว่าเข้มมาหันเฮ้ยอยู่
จะเป็นมะเขือเขาเนียน
นี่ครับปลาดุก แม่กินแต่หางมันโอ้กินตรงกลางมันน่ะ
เอาหัวปลานิ่นไปให้หมาเลย แต่เมื่อคืน ลืม เปิดเบิ่ง
แซ่บแล้ว จะปิ้งปลาดุกก็แซ่บแล้ว
ของมาซื้อบ่ บ่บูดบ่มี บ่ละ บ่กินไฟ
ตุ่ม สมว่าเป็นมาแม่
เป็นเงาเนาะตรงว่าง ไม่ใช่อีก
ลูกโดดครับ
แล้ว ไปกิน
เข้ากันแล้วพริก ใส่ตอนปลาแดกให้ยกอยู่ใส่แล้วแม่
ที่มันละ ใส่มือคน
นี่ละเห็นเหรอ เนียนบักเขีย เนียนบักเขียเพราะว่าภาษา Esan เพิ่นเนียง
เขาเอิ้นจุก น้องมันก็เอิ้นจุก มันก็ดังก็เอิ้นจุก
บักเขียเองนั่น พักเราครับ
อากาศบ่แห้งเนาะ มันเอา
แต่ว่า
ลวกได้พอดีเลย ผักกระเดา ตำบักหุ่งอ่อนยกจำใส่บักเขือเทศมา ครับ
เอาใส่เขือเทศ
ไปหาบอน
เอากันนะครับเลย ทุกอย่าง ปลาดุก มักสูตรแม่ มันๆ สุดๆ นี่ปลาสบทง เห็นบ่พ่อ แซ่บอยู่บ่ปลาสบทง
แซ่บอยู่
คือปลารสก็ได้แล้ว
เอาเนาะ ปลารส
ปลารสแซ่บกว่า
มัก จางกล่องแล้ว
เดี๋ยวเฮา
ครับ ผักกระเดา นะครับ จิ้มปลาแดก ปลาสบทง แม่ว่าเฮ็ดเองบ่แม่ ปลาแดก ปลาสบทงตัวนี้
เฮ็ดเอง น้ำปลาขาว
แซ่บเพื่อน
โอ้ย คำหนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ย บอกยาก เอาปลาโค ตัวโลกก็สิบ่หาย
แซ่บมาก ผักกระเดากับหมกหุ่งเข้ากัน ความแซ่บของปลาดุกครับ
จกเอาหลายๆมันรสชาติ จกของเทื่อละคำ
แนวแซ่บ แซ่บทุกอย่างครับ
แซ่บบ่แซ่บเดมาทางโพนพอดู คนยังทำไหน พนบ่ไง บ่แซ่บพนทำเนี่ย
มองไปเป็นเรียกตัวงาม
ครับ
ก็ได้
บ่เสีย
ปิ้งปลาดุกนึ่ง
ทุกเนื้อเหลืองๆ ครับตำบักหุ่ง มา ปั่นนอน มาทุกกระตุกนี้ว่ะ เฮ้ย เอาไปปั่นก่อน เฮ้ย มันยังไม่หลับตัวนี้ มันยังลืมตากอดอีตุ๊กหมีมันอยู่ตัวนี้ เออ บ่ได้เอาลงให้ว่าเอาเสียงไว้เลย ให้เอาลงให้ปั่นว่ะ
คือบ่เราอะไรก็กระดองเลย มันยังไม่ต้องมาตั้งไว้ ก็จะกินไม่ได้
มาที่ปลาป่ะ
มันก็มีมะกอกนะ เอาลูกมะนาว มันที่ไปได้ทำไมเนี่ย แล้วมันไม่มักตับ แกะเลยเอา เข้าไปในครัว ยำ
ลูกตัวใหญ่เลย
เราจะซื้อข้าวต้มสำเร็จเมื่อกินมันบ่แล้วแล้วก็ซื้อ ก็ปีกก็ได้ออก บ่มาสมมุติว่าเขาเนี่ยเป็นน้ำเลย เลยเศร้าซื้อ
มันลุกมือ
ได้ตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม
อืม
ทุกเอาตัวนึง
พวกกระดาษมาทำกัน น้ำมัน ตรง
ว่ายก็ได้มันติดกินมันเลย อันนี้แก้วน้ำลังนี่ เราหวานนะ
ม่วง มันลื่นหรอก
แก้วน้ำลัง
ม่วงก็ได้
ความเปรี้ยวนี้ดี
ม่วงก็ใส่ความมันม่วงกับติดก็ได้
อ๋อก็สีเหลืองๆเป็นประมาณนี้
ม่วงก็
นี่สูง
กิน มันอิ่ม
สูงบ่ล่ะ ไม่สูง แต่ตอนนี้ข้างหลังมันมีคนสูงไปสูงไปนะ นี่มันไม่ไปแล้ว
ผมอ่ะ
หวานบ่ มาครับผม
แค่รสชาติมัน
เดี๋ยวมัน
สาคูกล้วย สาคูกล้วย หวานเป็นกล้วย
อิ่มแล้วครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ